ร้อนที่ต้องมานั่งวิเคราะห์ให้พี่น้องฟังกันแบบถึงกึ๋นครับ ลองคิดดูสิครับพี่น้องครับ ในโลกของการเมืองไทยตอนนี้เนี่ยที่พรรคใหญ่ๆเขาแข่งนันชนิดที่เรียกว่าหืดขึ้นคอ แต่จู่ๆพรรคหนึ่งที่เพิ่งจะแพ้เลือกตั้งมาหมาดๆก็ประกาศเป้าหมายที่ดูเหมือนจะทะเยอทะยานเหลือเกิน พรรคที่ลุงเชากำลังพูดถึงก็คือพรรคพลังประชารัฐ ภายใต้การนำของบิ๊กป้อมหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ มีการย้ายที่ทำการพรรคใหม่ มีการเปิดตัวอดีตสสจากค่ายเพื่อไทยเข้ามาเพียบ และที่สำคัญเขาประกาศก้องว่ารอบหน้าต้อง 50-60 ที่นั่งเพื่อเป็นพรรคร่วมรัฐบาล คำถามที่ลุงเชาอยากจะชวนพี่น้องคิดตั้งแต่ต้นรายการเลยก็คือ ตัวเลข 60 เนี่ย มันคือความฝันอันหอมหวานที่ทำได้จริง หรือ